ก็ฟาดไปเลยสิคะ กระแตอวดก้นลูกพีชฟาดแคปชั่นจุกๆ ถึงคนที่ชอบบูลลี่ สมกับที่ตั้งใจทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารการกิน และการออกกำลังกายปั้นหุ่นให้ fit and firm เรียกว่าผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามแบบเต็มสิบสำหรับสาวแซบอย่างกระแตอาร์สยาม หรือกระแตนิภาพรที่มีหุ่นเป๊ะปังจนหลายคนพากันอิจฉา แต่ก็อย่างว่าดารามักมากับดราม่าเบาๆ ขนาดหุ่นแซบไฟลุกขนาดนี้ ก็ไม่วายมีบางคนเข้ามาบูลลี่ต่างๆนานา ติตรงนั้นคอมเมนต์ส่วนนี้มีมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดสาวกระแตก็ลุกขึ้นมาโพสต์ภาพอวดหุ่นแซบไฟท่วมอีกครั้ง ด้วยการยืนโพสท่ายืนเหลียวหลังโชว์ก้นเด้งกลมหน้าตี พร้อมฟาดแคปชั่นจุกๆ ถึงคนที่ชอบบูลลี่ว่า น่าจะอวบอีกนิดแบบนี้ผอมไป น่าจะผอมอีกหน่อยดูอ้วนไปไม่สวย น่าจะสูงอีกนิดจะดูดีมากเลย น่าจะขาเล็กๆหน่อยจะสวยกว่านี้ หน้าต้องเล็กต้องเรียว จมูกต้องโด่ง นมต้องใหญ่ ตูดต้องใหญ่ เอวไม่เอ็ด หุ่นตรงไป บาบาบา แล้วจะดูดีกว่านี้ ฮัลโหล อยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่เป็นเองล่ะคะ มาบอกคนอื่นให้เป็นตามที่คุณต้องการเพื่อ ใครมาทำให้เราไม่มั่นใจ ใครไม่ชอบ ใครบอกเราไม่สวย คุณไม่ต้องสนใจ เพราะสุดท้ายคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อคนเหล่านั้นค่ะ you know จงสวยและมั่นใจในความสวยของตัวเอง จงเป็นตัวเองที่ไม่มีใครเหมือน แฮชแท็ก จงภูมิใจในความสวยแบบของเรากันค่ะ งานนี้เหล่าเพื่อนดารารวมถึงแฟนคลับก็แห่เข้ามากดไลค์ถูกอกถูกใจ พร้อมยกความแซ่บให้กันแบบเต็มสิบ ทั้งภาพและแคปชั่น เด็ดเผ็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากนี้สาวกระแตยังเข้ามาตอบคอมเมนต์อีกด้วยค่ะว่า ขอบคุณทุกเมนต์นะคะ จริงๆเป้าหมายของแคปชั่นแต่ คือต้องการสร้างแรงบันดาลใจ และอยากให้กำลังใจทุกคนที่ถูกบูลลี่ต่างๆนานา ให้รักและมั่นใจในความสวยของตัวเอง ไม่ได้หมายถึงมีใครมาว่าแต่นะคะ เพราะทางนี้เลิกสนใจคำเหล่านั้นมานานมากแล้วค่ะ